เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นของฝากได้แล้วเนาะจ้า น้ำอ้อยก็เอาของที่น้ำอ้อยมีอยู่เนาะจ้า ตะกร้าสานเนาะจ้า ตะกร้าสานแบบงามเลยเนาะจ้า เป็นของฝากได้เลยจ้า นี่ ถ้าให้เจ้าของมารับเนาะจ้า ระหว่างทางน้ำอ้อยก็คิดเนาะจ้า ว่าน้ำอ้อยสิเฮ็ดของขวัญอิหยังดีให้น้องสาวเนาะจ้า ว่าสิเอาไปเซอร์ไพรส์เนาะจ้า ระหว่างทางสิกลับบ้านเนาะจ้า น้ำอ้อยแวะเข้าห้องน้ำเนาะจ้า อยู่วิหารเซียนจ้ะ ค่าห้องน้ำสามบาทเนาะจ้า แต่เช้าเพิ่นก็มีผู้นั่งประจำแล้วเนาะจ้า เพราะว่าเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วเนาะจ้า เพิ่นจำหน่ายต้นไม้นำเดะจ้า งามแรงจ้ะ มื้อนี้ตั้งใจแยกกวักมรกตด่างเหลืองเนาะจ้ะ ไปล้างกระถางใส่ดินมาแล้วเด้จ้ะ ล้างหินในสวนเนาะจ้ะ เอามาโรยทางหน้าเนาะจ้ะ แล้วเราก็สิมาเลือกกิ่งว่าเราสิเอากิ่งใดเนาะจ้ะ ปลูกดินเลยเด้อจ้ะ บ่ได้ชำน้ำ บ่ บ่ได้ชำน้ำให้มันเกิดรากจ้ะ ปลูกดินเลยจ้ะ เอาลงดินเลยจ้ะ เพราะว่ากวักมรกตปลูกง่ายเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นรากด่างก็สิเกิดยากอยู่เนาะจ้ะ มรกตด่างเหลืองจ้ะ ต้นแม่นะจ้ะ ต้นแม่คือต้นนี้เนาะจ้ะ อันนี้ต้นลูก แล้วก็สิคัดกิ่งงามๆเนาะจ้ะ มาถาเบิ่งกันเด้อจ้ะว่าน้ำอ้อยสิเฮ็ดชำกิ่งเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ น้ำอ้อยสิตัดกิ่งเลยเด้อจ้ะ เลือกกิ่งก่อนจ้ะ สิเอากิ่งใดดีเนาะ เล็งไว้แล้วจ้ะ น้ำอ้อยตัดก่อน น้ำอ้อยเลือกกิ่งนี่เนาะจ้ะ น้ำอ้อยก็สิตัดเอาเลยเนาะจ้ะ แล้วมาปลูกใส่กระถางนี่จ้ะ เตรียมดินไว้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิหามุมก่อนจ้ะ น้ำอ้อยก็แยกแบบนี้ละจ้ะ หักแล้วเด้อจ้ะ แบบนี้จ้ะ ได้รากมานำจ้ะ อันนี้น้ำอ้อยก็สิถมดินไว้นะจ้ะ หม้องนี้ หม้องที่มันเป็นแผล เอามาปลูกกันเลยจ้ะ เอามาปลูกกัน ตั้งท่าให้มันสวยๆเนาะจ้ะ เอาลงเลิกเลยจ้ะ ได้แล้วเนาะจ้ะ เอากระตั้งตรงๆ กดลงจ้ะ ประมาณสองอาทิตย์ก็ขึ้นรากแล้วเนาะจ้ะ อาทิตย์นี้ แล้วก็สิหาดินมาใส่ก่อน ไปเอาดินมาเพิ่มจ้ะ เราก็สิโรยหินลงไปเนาะจ้ะ ง่ายๆจ้ะ กระถางเก่าเรามีเราก็เอามาแยกได้เนาะก็สิใส่ดิน อันนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่หินลงไปเลยจ้ะเขาจะหดน้ำเรียบร้อยแล้วจ้า กวักมรกตด่างเหลือง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปลูกเรียบร้อยก็รดน้ำเนาะจ้ะ รดน้ำให้ชื้นไปเลยนะจ้ะ ให้ชุ่มฉ่ำเลย เดี๋ยวก็ติดจ้ะ ปลูกลงดินนี่สิง่ายกว่าชำน้ำเนาะจ้ะ ชำน้ำนานแรงจ้ะกว่าสิออกราก ไว้เคยเฮ็ดเบิ่งชำน้ำไว้ประมาณเกือบสองเดือนเลยเดะจ้ะ ก็ลงต้นเลยจ้า เขาลงโตไวๆนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า มาถาเบิ่งกันนะจ้ะว่าน้ำอ้อยสิเอาไปหยังนะจ้ะ รอให้น้ำระบายนะจ้ะ มรกตด่างเหลืองสวยๆเลยจ้า